นี่วันนี้ก็จะพามาไหว้เจ้าแม่กวนอิมตรงสถานที่ยืมเงินนะพี่น้อง ขึ้นชื่อเลยนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นกลุ่มกรุ๊ปทัวร์นะฮะ ของไทยเรานะฮะ นี่มาเป็นทัวร์เลย คนไทยเรานั่นเองนะฮะ สถานที่นี้นะครับผม แต่LuiNee Channel ยังไม่ลงไปนะฮะ ยังไม่เข้าไป อียิงได้ละยิงหม้อแล้วบ่ข้างในครับ
มายามใดน้องก็ลงป้ายนั่นโลดล่ะ
บอกคือใส่ได้ใส่ได้ไหม
อืมไป ใต้สะพานนั่นน่ะ ลงปั๊บแล้วก็เราย่างเข้ามาเลย
อ๋อ เดี๋ยวเราค่อยเดินเข้าไปนะพี่
เพราะว่าบ้านน้องสิบเอ็ดเอ็กมันก็ฮอด
สวัสดีครับ ตอนนี้มาไหว้พระแม่กวนอิมนะฮะ แสบตา
ธูปเบิ่งธูปนำแหน่
มีแต่ธูปพี่น้องเลย ธูปใหญ่นะฮะ มาไหว้ขอพรท่านนะฮะ กับยายหมูกับไอมากันห้าหกคนครับ ข้างบน น้ำตาแตกเลย กินธูปครับ ธูปเข้าตา นะฮะ ไปหมวยได้ออกไปแล้วบ่เสร็จแล้วครับผม อ๋อแสบตาพี่น้อง นี่ฮะ เครื่องรางของขลัง ไปบูชาครับผมเบิดแล้วบ่อันนี้ก็ไม่อะเอาเหรอ
งูแหม
เอาแล้วบูชาเอาแล้ว
หาแสบ่พ้อ
งูเหรอ
เออ งูน้อย
มาหางูซอยนอกมันเนี่ยนะยาย
เด้ snake น่ะนี่เด้
นี่นะฮะ อันนี้เป็นธูปนะครับผมข้างบนน่ะ ธูป
เออ นี่แหละ
เทศกาลน่ะ เขาจะจุดนะฮะ
นี่ dragon นี่มังกร
จุดหมุนหมุนหมุนนะฮะ หน้าแดงมันพี่น้อง ธูปควันธูปเยอะมาก เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ครับ มาขอพรกับท่านครับ เป็นสถานที่ยืมเงินครับผม ของเจ้าแม่กวนอิมได้ยัง นี่คนยังน้อยนะเนี่ยฮะ คนยังน้อยนะเนี่ยน้องมันซื้อผู้ชายผู้ชายเอาฮะ บอกเขาออกให้ เพราะว่าเขาอันนั้นอยู่ คนก็ไม่ขาดนะฮะ มา
เด้อข้าม
ครับผม ทีนี้ก็เราก็ลากลับบ้าน ขอให้พรสำเร็จ แล้วก็กลับมาหาท่านใหม่นะฮะ เพราะเราขอพรอะไรไปก็คือถ้าเราสำเร็จเราก็กลับมาหาท่านครับ นะฮะ
นี่เอาวัด
นะฮะ โอเคครับผม สวัสดีครับ